Action
ไม่ได้จริง เอาจริงไม่ได้จริงเหี้ยคิดไม่ออกคิดไม่ทันมันยาวแหม
กูไม่เคยเลยเหี้ยลองจับเฉยสัส
อะไรจะไฟหัว
อืม
บอกตรงกูไม่ฮอตอะ
มาแล้วกระดกโคกโชว์แม่งเลย
แต่กูอะ บอกตรงนะ ถ้าสามเหลี่ยมอะ มึงวัดมาเลยร้อยร้อยแปดสิบองศา รู้เปล่า ร้อยสิบองศาสามเหลี่ยม งงไงดิ ควายไม่เคยเรียนเฮีย
ซอยก็แทน
โอ้ยสายกระแสรู้จักมั้ย พี่ชายของเรารู้จักไหมเนี่ย ว้า ดีโกนว้า
เออ
โอ้ ทำอะไรทำอะไรกันอยู่มึงสักเต็มหน้า โอ้นี่มี อยากจะไฟกูฮะ รู้จักอ่ะ บุ้งวง ไม่ได้ นั้นมา
มึงหันมาหากู
เออไม่ได้ มันไม่เฟี้ยวมองตรง
ชื่ออะไรเราอะ
ปีมองตรง ปีวัดเรียบ
ปีเป็ดปีเป็ดตุน
มองตรงฮะ บอกถ้าจะมากับผมนะ ผมให้สี่ สี่ขา ขาไก่อะ แดกกันมันอะ แดกกันเหล้าอะ จริงแต่ ถ้าจะนัดเจอกันนะบอกตรงนะ ผมให้เบอร์เลยดีกว่า ศูนย์แปดหนึ่ง
นั่นเลย
แปดสี่สองเฮ้ยเบอร์อะไรวะ
สองกี่เก้าเจ็ด
สองสี่เก้า โทรมาเอง กูไม่บอกเบอร์อะ แต่บอกตรงนะ ถ้าจะไฟกับพี่ตีอะ
พี่ติหรือพี่ติ
ตีอะ
พี่ติลพบุรีละ
ไม่ ตีเชียงรายอะ เออ
ย้ายไปไกลเนาะ
เออ
อืม
อยู่อาขา จะไฟกับเขาอะ ดูแส้เขาบ้าง
ปีนเขาให้เก่งด้วย
แส้เขาตีม้าอยู่ โอ้ยผมดูแส้เขาทำไม นะเออ อย่าให้รู้ จริง เข้าใจป่ะ
อืม
เออ แค่นี้แหละ
บ๊ายบาย
ที่บอก จุ๊บ อยากเจอมากเลยอ่ะ